สามสิบแปด action สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Pet Simulator X นะครับทำไมต้องพูดเร็วด้วยว่าไม่เข้าใจเลย วันนี้นะครับเราอยู่ใน Pet Simulator X นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเปิดไข่นะครับผม ผมเอ้ยไอแมวบ้า โอเคนะครับ เราก็มาสุ่มไข่นะวันนี้ มีห้าสิบสองล้านนะคือไม่อยากจะโม้ว่าไปสุไปเปิดกล่องมาสิบกล่องอ่ะเอ้ยสองกล่องก็พอเถอะก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดไข่แล้วจะพูดทำไมนักหนาวะเออช่องผมนี่แปลกๆเนาะทุกคนมีแต่อะไรแบบบ้าๆเออมาเปิดฟองแรกโอ้น้องเขียวน้องใบไม้มาก่อนเลยนะครับ อันดับแรกแล้วแมวก็เล่นสายเมาส์ผมครับมันเป็นบ้าอะไรครับทุกคน โอ้โหไอเขียวอีกแล้วเหรอเออเออเออกดผิดกดผิดเอ้ยไอเขียวนี่มาตลอดเลยว่ะพอบ้างเถอะเออเอ้ยแมวบ้า แม่งเล่นแต่สายเมาส์เออใครตดวะอ้อยแมวบ้ามาตดในห้องเนี่ยโคตรเหม็นเลย ไอแมวบ้า ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเปรตอะไรนะครับ ขอโทษครับคำหยาบเฮ้ยที่ผมคำหยาบมาแล้ว ไอ้บ้าเฮ้ยมันเอาจัดว่ะคำหยาบมาหนึ่งคำแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> สุดยอด โอ้โหนี่เปิดบูลักกี้จริงว่ะวะแม่งได้แต่ตัวกากว่ะโอ้เกินไปเฮ้ยเกินไปโอ้โหมันมาแค่สี่ตัวนี้แล้ววะมันเกินไปอ่ะทุกคนเปิดแลเปิดกล่องทอง โอ้ไอ้เจ้าไอ้สามหัวไอ้สามหัวก็ว่าดีแล้วมาสักทีเออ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 ขอขอขอ epic แบบสีทองเออเออโอเคนะครับใครใครที่ขี้เกียจมารอผมเปิดไข่นะครับแล้วผมจะ
ตัดไปตอนเปิดไข่เสร็จเลยแล้วกันนะครับ
โอ้ยทุกคนผมบอกมาเลยตั้งแต่ผมเปิดมาเมื่อกี้นะครับแม่งขยะสดๆเลยนะครับทุกคนดูผมสลับทองมั่งสลับอันนี้ดูแม่งไม่มี epic เลยนะครับทุกคนไอสองตัวนี้ผมสุ่มไว้ตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่ที่ผมเพิ่งสุ่มมานะครับมาเอ่อขอสัตว์ตัวยักษ์เถอะโอ้ยโอ้ ไปสุ่มต่อดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและนี่ก็คือสัตว์ที่ผมสุ่มมานะครับโดยที่มีงบประมาณห้าสิบล้านก็มีแต่เกลือห้าสิบล้านเหมือนกันครับทุกคนไปแล้วเอาไปผสมดีกว่านะครับเป็นผมผมไม่เอาไปทำเป็นทองแล้วก็มันผสมนะเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเราจะเอามาทำผสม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 ไปยัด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 ไปเข้าไปเข้าไปให้มันกลายเป็นตัวใหม่หนูไม่ใช่ผู้หญิงนะคะหนูเป็นผู้ชายค่ะคุณเล่นคุณเล่นคุณเล่นอย่าไปอย่าไปสนใจมันเลยบ้าเนี่ยมาจะเริ่มจากนี่ครับให้เราสลับสองตัวนี้ เราจะได้ตัวนี้นะครับ อ่าสลับสลับ อ้าย สลับไปเลยนี่ครับ นี่ครับ อ้าวทำไมมันได้ไม่เหมือนกันวะ สลับสลับปึ๊บ โอ้โห ทำไมไม่เหมือนกันสักรอบเลยวะ โอ้ย แปลกๆแล้วหรือว่าต้องสลับแบบนี้วะ ไม่อ่ะมันก็ได้เหมือนเดิมป่ะ อ๋อมันก็ได้เหมือนเดิมนี่หว่า เป็นบ้าอะไรวะ ผมไม่ไหวแล้ว อืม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  อยากกลายเป็นโกโก้คันอ้าว อยากเป็นโกโก้คันมากลายเป็นตัวบ้าอะไรเฮ้ย ไม่ legendary เออไอหยุด ไม่ต้องมาทำให้ฉันดัง ปึ๊บ โอ้โห ผสมไปเลยนะคะไม่ต้องสนใจมันแหละ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนผสมเสร็จเลยละกันอันนา เอ้ยรอบสุดท้ายทุกคน โอ้เกลือ มามามาเฮ้ยตัวนี้ไม่ นี่คือเกลือที่เราสุ่มมาปึ๊บ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมเลย โอเคถ้าเราสี่ตัว ตัวอะไร โอ้ยไม่คุ้มว่ะ หก หกตัวได้ตัวนี้เออดีดีดี โอ้ย ไม่ต้องการสีทอง เฮ้ยไม่ต้องการสีทอง เฮ้ย ได้ตัวอะไรวะเมื่อกี้ Legendary แน่เลย ปรึ๊ด ทุกคน เดี๋ยวผมจะแจกสามตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาชื่อมานะครับ เดี๋ยวผมแอดเข้าไปแล้วผมก็จะแจกนะครับทุกคนแจกกลางๆหน่อยนะวันนี้ อารมณ์ไม่ค่อยดีเอออารมณ์ไม่ค่อยดี โอ้ย คลิปนี้แม่งโอ้โหหมดไปเยอะแต่ได้เอ้ย แดนโบเหรอ ถือว่าดีไหม เราสลับแล้วกันแบบนี้ ทองเหรอ สลับไป ทองเออว่ะสลับดีว่ะ อ้าวไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว โอเค ได้ทองมาอย่างเยอะ อืม เราจะเอาสีทองรวมสักประมาณสี่ตัว นี่ตัวนี้เหรอ แลนโบก็มา ตายหาแล้วอ้าว โอ้ เออ ผมจะแจกสามตัวนี้นะถ้ารางวัลใหญ่แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สองตัวนี้
ผมไม่ให้
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบหรือไม่ชอบนะครับ เฮ้ย จะไปพูดทำไมวะ เดี๋ยวแม่งกด dislike ให้กูอีก ใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่งชื่อมาเดี๋ยวแอดแจกสะสี่ตัวนี้นะครับ รางวัลใหญ่ได้ตัวนี้ผมก็จะสุ่มแจกแล้วกัน ไอ้พวกนี้ไม่แจกนะครับผม ผมขอมาจากเพื่อนนะครับ <laughs> บ๊ายบายอะเอ้ย หรือว่ารอกล่อง รอกล่องสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนจะจบคลิปแบบงามๆสวยๆ เหมือนละครไทย มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว มึงกินขนมฟังฟังฟังทุกคน อือหือ ปัญญาอ่อนอีกแล้ว มา แมวยักษ์มันต้องมาแล้ว เออ
เกลือ
อะไรวะ เกมกาก สำหรับคลิปนี้ไปแล้วก่อนครับ